ทางด้านของพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่เลยนะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังประสบกับปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำที่จะเอามาใช้ในการอุปโภคบริโภคและขาดแคลนน้ำที่เอามาใช้ในการเกษตรนะคะเริ่มต้นกันแล้วสำหรับฤดูแล้งแบบนี้นะคะทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากค่ะท่านก็ร่วมกิจกรรมทำฝายชั่วคราวกั้นลำน้ำแม่วังค่ะ ที่บริเวณริมแม่น้ำวังที่หมู่ที่ 5 นะคะตำบลวังหมันอำเภอสามเงาจังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านได้เปิดกิจกรรมจัดทำฝายชั่วคราวกั้นน้ำแม่น้ำวังเพื่อที่จะเก็บน้ำเอาไว้ใช้อุปโภคบริโภคแล้วก็เป็นการป้องกันการแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยประชาชนในพื้นที่ตำบลยกกระบัดตำบลวังจันทร์แล้วก็ตำบลวังหมันอำเภอสามเงาจังหวัดตากรวมถึงตำบลแม่สลิดอำเภอบ้านตากเนี่ยเขาได้ประสบปัญหาภัยแล้งจากการใช้แม่น้ำวังเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นประจำทุกปีในช่วงของฤดูแล้งและแม่น้ำวังเนี่ยนะก็จะมีการเกิดการแห้งขอดแบบนี้เป็นประจำทุกปีส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวจังหวัดตากจึงได้มีการมอบหมายให้อำเภอสามเงาอำเภอบ้านตากแล้วก็มีการจัดทำฝายกระสอบทรายชั่วคราวกั้นลำน้ำวังเป็นช่วงๆในพื้นที่ของตำบลยกระบัด6แห่งด้วยกันตำบลวังจันทร์2แห่งแล้วก็ตำบลวังหมันกับ ของอำเภอสามเงาเนี่ยอีก5แห่งในพื้นที่ตำบลแม่สลิดกับอำเภอบ้านตากเนี่ยนะคะอีก6แห่งด้วยกันรวมทั้งสิ้น19แห่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะบรรเทาปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ซึ่งได้มีการขออนุญาตสำนักงานเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขาพิษณุโลกตามระเบียบของทางราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ลุ่มน้ำวังนะฮะจะไปบรรจบที่ไหนครับเนี่ยคุณศศิพิมลมาจาก
ไม่ทราบเลยเนี่ยคุณทราบไหม
ลุ่มน้ำวังจะไปบรรจบอยู่หน้าเขื่อนภูมิพล
อืม
นะครับจะบรรจบกับเรื่องของแม่น้ำปิงจะมีเขื่อนทดน้ำแม่น้ำวังอยู่ด้านหน้าสังเกตจำได้ไหมฮะมีวังปิงวังจะเป็นภูมิพลน่านมาจากสิริกิติ์แล้วก็ยมจะเป็นสายน้ำเดียวที่ไม่มีเขื่อนนะครับแต่กรณีนี้เนี่ยแม่น้ำวังจะเป็นสาขาลุ่มที่เล็กพอๆกับลุ่มน้ำยม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าไม่นับว่าบรรจบกับลุ่มน้ำปิงนะ
ค่ะ
ก็ปริมาณน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิธี
อืม สังเกตว่าจะเวลานั้นจะมีเนินทรายขึ้นมา
นี่ไงครับเนินทราย
เหมือนกับในพื้นที่ของแม่น้ำยมเลยที่เราเคยเห็นกันเป็นประจำนะคุณ
เขาเรียก